โอ้โหไม้สวยๆวันนี้นะไม้มงคลของน้าเล็ก ก็คือ เศรษฐีแสงจันทร์นะ ก็เป็นไม้ที่มีชื่อแบบ นามเป็นมงคลมากเลยฮะ เศรษฐีแสงจันทร์ บางคนอาจจะเรียกว่าแสงจันทรา ใบเขาสวยงามมากๆเลยฮะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่น่าเลี้ยง สุดๆเหมือนกันนะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ วันนี้ น้าเล็กก็พามาชมไม้มงคลอีกหนึ่งต้นของน้าเล็กที่มีอยู่นะ ก็เป็นไม้ตระกูลเศรษฐีฮะ นะดูแล้วจะร่ำรวยแล้วฮะนะน้าเล็กมีแต่เศรษฐีทั้งนั้นเลยเนี่ย ต้นนี้ก็คือว่า ชื่อของเขาก็คือ เศรษฐีแสงจันทร์หรือว่าแสงจันทรานะ ดูฮะ ดูยามค่ำคืนนะแสงเขานวลๆเหมือนแสงจันทร์เลยฮะ ถ้าแสงจันทร์ตกกระทบเนี่ยโอ้โหมันจะนวลสวยมากเลย เขาเลยเรียกว่าแสงจันทรา เห็นไหม ลักษณะใบของเขาเนี่ย จะมีสีขาวตรงกลางเลยขาวหมดเลยนะ แล้วก็มีเขียวรอบๆอยู่นะ ถ้าใบ ใหม่ๆนะขึ้นมาใหม่ๆอาจจะมีลักษณะเขียวแบบนี้ นะ เริ่มกัดสีเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆก็เริ่มกัดสีกันนะฮะนะ พอใบท้ายๆใบเริ่มแบบ เนี่ยออกมาใหม่ๆทีนี้ก็จะเริ่มเป็นสีขาวทั้งหมดแล้ว สวยจริงๆฮะนะ อันนี้เป็นต้นที่น้าเล็กเพาะจากการ ตัดท่อนนะตัดของลำต้นชำนะก็ได้เกิดได้ต้นใหม่ก็สวยงามนะ ส่วนอีกหนึ่งต้นเนี่ยต้นนี้โอ้โหอันนี้ยับเยินฮะเพราะโดนลมฮะลม ฝนนะตี เนี่ยพายุมาแรงๆตีฉีกขาดหมดเลยนะแล้วไม่ได้เก็บเข้าร่มนะ แต่ไม่ต้องกลัวใบใหม่ขึ้นมาสวยทั้งนั้นเลยฮะเนี่ย ใครที่นิยมไม้ใบสวยๆนะ หรือใบด่างช่วงนี้เนี่ยเห็นเศรษฐีแสงจันทร์เนี่ยก็ ถือว่าเป็นไม้ที่จับต้องได้ราคาไม่แพงอะไรมากมายนะ ขนาดนี้ก็ตกประมาณสัก 200-300 บาทนะไม่ได้แพงอะไรมากมาย ก็ต้นใหญ่ต้นเล็กก็แล้วแต่นะ นี่แหละวันนี้ก็พามาชมไม้มงคลที่สวยๆในตระกูลเศรษฐีนะ เศรษฐีแสงจันทร์ครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับผม